ไอเอิ้นครับไหน arm อยู่ไหนลูก arm ไหน hand อยู่ไหน hand ไหน finger ไหน leg อยู่ไหน leg ไหน back อยู่ไหนลูก back stomach อยู่ไหนนะ
จุมามี
อืม bottom ล่ะ
บัต
อ๋อไหน neck อยู่ไหน neck ไหน ear head head อยู่ไหนลูก head ไหน head อยู่ไหน head หัวอยู่ไหนครับ ถ้างั้นตอบคุณแม่ก่อนคุณแม่ถามว่า head อยู่ไหน head ไหน back อยู่ไหนลูก back stomach stomach อยู่ไหนครับ leg leg อยู่ไหน hand ไหน finger ไหน arm อยู่ไหน arm
อาม
ไหน nose mouth eye teeth teeth อยู่ไหน teeth.